อัปมงคลแล้วอ่ะ
คน
ชื่อแม่งก็น่าเฮี้ยนแล้ว
ชูก้าชูก้าลูนเป็นกำลังใจให้นะ ขอโทษนะ
เอี่ยว ชาติที่แล้วอีนี่ต้องขโมยถ่านวัดแน่ดิเฮี้ยนดำดำ เอี่ยวกันไหนเพลงคู่ร้องได้ไหมเนี่ย
ได้
ร้องร้องมึงร้องได้ทุกเพลงใช่ไหม
ได้ทุกเพลง
โอเค เอาง่ายๆเอาง่ายๆเอาแบบง่ายๆเลยอะไม่ต้องเพลงรัดโลดผลเอาแบบง่ายๆเพราะเพิ่งหัดเล่นนะ บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
น้องก็ทำไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
สูงเสียงพี่ บ้านของพี่ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
น้องก็ทำนาก็ไม่ได้ไม่ได้
นิดเดียว บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
น้องก็ทำนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ขี่
ไม่ได้เนื้อ
โอ๊ย
โอ้ ไอ้เหี้ยทีกระคบตกเลย
ไม่ได้เนื้อมึงก็บอกกูเจ้
เอาดีๆดิ
ไอ้เหี้ยหายเอ้ย
ไอ้ไอ้มือไปเหี้ยเดี๋ยวเขาวิโรธ เดี๋ยวอยู่กันยาก
เอาดิดิเพลงนี้มึงไม่ได้เนื้อใช่ไหม
ถีบน้องกู
แต่เมื่อกี้นี่ไลฟ์สดเขาขอมาพี่พี่ตังขอเพลงมา
เออ
มึงมึงร้องเพลงได้ไหม
มึงฟังได้ไหมล่ะ
กูฟังได้
กูก็ร้องได้
มึงจะร้องเพลงอะไร
มึงจะฟังเพลงอะไร
กูฟังได้ทุกเพลงอ่ะ
กูก็ร้องได้ทุกเพลง
อ่ะงั้นมึงฟัง
งั้นมึงร้อง
เจ้าบินอีเหี้ย
มึงต้องร้องมึงไม่ให้มันร้องทำไมเล่า
ไอ้งามได้คุยไปคุยมากลับกลายเป็นกูร้อง
ไอ้เหี้ยน้าหลานเขาเล่นเข้ากันเนาะ
อ่ะงี้ดีกว่าเขาพี่ตังขอเพลงหงฟ้าหงฟ้ามา
เออหงฟ้าหงฟ้า
หายบอก
คนละท่อนนะคนละท่อนนะ เจ้าบินอ่อนลาหรือไรหงฟ้าจึงมาเลียบดิน เจ้าอยู่พรหมินไหนเลยมาสิ้นแค่เพียงพรมแดน ปิดกัน อะไร จึงไม่ใฝ่ เมืองแมนเห็นแควนเห็นแดนกันดานว่าเป็นบ้านงาม
ประสาทจะสี
น้องสาวหนูค่ะ
มิโลใจ ด้วยเหตุไฉนหรือจึงไม่เห็นเช่นความงามดินแดน แห่งเรามีแต่ ระกำขาดไฟ ไรน้ำต้องตามด้วยแสงเดือนดาว
ท่อนฮุก
หงฟ้า วงเรา ที่กูก็ ที่ก่อน เจ้า เก่าเก่าหำ หำเป็นขี้กา ขี้กากินหำลามไปถึงดา
ร้องไม่ได้แล้วหงฟ้า
ทำไม
ที่กาแดกหำแล้ว
โอ้ย
มาไปสู่สุคติไป
มึงนี่ มึงเห็นน้องกูเป็นจักรยานเหรอไอ้เหี้ยถีบไม่หยุดเลย
เฮ้ย จัดการเลย